ที่อำเภอสายบุรีอาชีพดั้งเดิมของเขาก็คือการทำไร่ทำนา หลังจากที่การทำไร่ทำนาเนี่ยเขาก็จะมีอาชีพเสริมก็คือเขาก็จะนำวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่เอามาดัดแปลงทำเป็นพวกกรงนกต่างๆ ซึ่งกรงนกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นงานอดิเรกของคนมุสลิมในพื้นที่นะครับ ก็ด้วยด้วยความที่ว่ามีวัสดุเดิมอยู่เป็นใบตาลแล้วก็หวาย หลักๆของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะมีอยู่ สองสาม อย่างนะครับหนึ่งก็คือหวาย หวายก็เป็นไม้ไผ่นะครับ แล้วก็เป็นใบตาล เป็นวัสดุในพื้นที่ในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีทั้งหมดครับผมวัสดุทั้งหมดเนี่ยเราก็เป็นวัสดุที่ ไปเอามาจากโดยธรรมชาติจริงๆแล้วเอามาดัดแปลงทำเป็นรูปทรงต่างๆครับ โคมไฟใบตาลกระจกกรงนกอะไรต่างๆ เป็นผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นสินค้าตัวหลัก ในส่วนของโคมไฟจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีอยู่สี่แบบด้วยกันสี่ทรงนะครับ สี่ทรงนี้หมายความว่าเราจะมีทรงทุเรียนนะครับทรงชมพู่ทรงนกเขาทรงกรงนกนะครับและแต่ละทรงเนี่ยเราก็จะมีทั้งหมดสามขนาดด้วยกันก็คือไซส์ S M L นะครับ ส่วนหนึ่งที่เราเรากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือทำเป็นพวงกุญแจขนาดเล็กขึ้นมา โดยเอาเศษวัสดุพวกใบตาลเหลือใช้พวกนี้มาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นเล็กๆเช่นพวงกุญแจต่างหูอะไรต่างๆ คำว่า Improud เซเว่น นี่หมายว่า Improud นี่ภาษาอังกฤษแปลว่าความภูมิใจ ส่วน เซเว่น นี่ก็คือเปรียบเสมือนวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับเจ็ดวัน คือเป็นความภูมิใจในเจ็ดวัน คือพูดง่ายๆเป็นความภูมิใจในทุกๆวัน เปรียบเสมือนตัวแทนในการนำเสนอสิ่งดีๆที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดน เป็นเรื่องของวิถีความเป็นอยู่ สิ่งที่ได้ก็คือ feeling <laughs> feeling ความรู้สึก ความรู้สึกของความที่คุณได้เข้ามาในพื้นที่จังหวัดปัตตานี และคุณได้วัสดุที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ แต่เป็นวัสดุธรรมชาติที่ดูแบบดูหรูหราและดูพรีเมียม นะฮะไว้ประดับในบ้านนะครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส